นี่ของใคร ฉันถามว่าของใคร สารภาพมา
ถ้าคุณอิมรู้ว่าเป็นของใคร คุณอิมจะทำอะไรเหรอคะ
ไอ้ คุณเพิ่งน้ำหนักขึ้นไม่ใช่เหรอ มีอะไรจะสารภาพกับฉันไหม ฉันขอเตือนเลยนะ ภายในเย็นนี้ ถ้ายังไม่มีใครมาสารภาพกับฉันแล้วก็ ฉันจะไล่ออกให้หมดทุกคนเลย
น้ำ
มีอะไรหรือเปล่าไอ้
โอ้ยตามหาตั้งนาน เจอิมให้ไปพบ
เรียกไปทำไมเธอรู้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ แต่ดูสีหน้าดูตึงๆ อารมณ์แบบไม่จอยแหละ ไม่รู้ประจำเดือนมาหรือเปล่า รีบๆไปเถอะ อะไรก็ไม่รู้
ดื่มสิ
วายเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ
แต่นี่มันเวลางานนะคะ
แต่ฉันอนุญาต สวัสดีค่ะ อ๋อ เรื่องที่คุยไว้ใช่ไหมคะ เรียบร้อยดีค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ไว้คุยกันนะคะ โอเคค่ะ ฉันคิดไว้อยู่แล้วแหละว่าไม่ใช่เธอที่ท้อง
ไม่ใช่ฉันอยู่แล้วค่ะคุณอิม
ก็คนท้องที่ไหนเขาดื่มไวน์ได้ล่ะ แต่เธอดื่มซะหมดเกลี้ยงเลย
ค่ะ
ดีแล้วล่ะ เพราะคนอย่างเธอก็คงไม่มีเวลาเนี่ยจะไปพบรักกับใครที่ไหนหรอก วันๆก็อยู่แต่บนเวทีแคสวอล์ก แต่ฉันมีเรื่องให้เธอทำ
เรื่องอะไรเหรอคะ
เธอต้องไปเป็น spy ให้ฉัน ว่าใครอ่ะที่ท้องในออฟฟิศนี้
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะคะ
ก็เธอมีแต่คนรักมีแต่คนชอบนี่ เธอง่ายที่สุดแล้วกับการเข้าหาคนอื่น ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใครล่ะ
แล้วถ้าคุณอิมรู้แล้วคุณอิมจะทำยังไงเหรอคะ จะไล่ออกเหรอคะ
ฉันไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก ฉันไม่ไล่ออก แต่ว่าฉันน่ะจะบีบให้เธอออก
แต่ ฉันว่ามันไม่ยุติธรรมนะคะ
ไม่ยุติธรรมอย่างนั้นหรอ ฉันรู้แล้วล่ะว่าเธอต้องการจะสื่ออะไร ไม่ยุติธรรมอย่างนั้นเหรอ แล้วถ้าฉันดันให้เธอขึ้นเป็นซูเปอร์โมเดลล่ะ จะว่ายังไง
ว่าไงนะคะคุณอิม
หน้าที่ของเธอก็คือหาคนท้องที่อยู่ในออฟฟิศนี้ แต่หน้าที่ของฉันเนี่ยก็คือดันให้เธอเป็นซูเปอร์โมเดลไงล่ะ แต่ได้ข่าวว่าแม่ของคุณป่วยไม่ใช่เหรอ
ถูกอย่างที่คุณอิมพูดเลยค่ะ
ดี แล้วภายในเย็นเนี้ย ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าใครอะท้อง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว ฉันไล่ออกยกชุดแน่
ไอ้คิวเดินแบบเป็นยังไงบ้างอะ
ไม่ค่อยดีเลยอะดูสิ
เมื่อเช้าคุณอิมเขาคุยอะไรกับไอ้บ้างเหรอ
สงสัยจะโดนหมายหัวแล้วแหละ คุณอิมอะจ้องจะจับผิดฉันอยู่เรื่อย ไอ้ช่วงนี้คุณอวบขึ้นหรือเปล่าไอ้ช่วงนี้ไม่เห็นกินกาแฟเลยนะไอ้ช่วง ช่วงนี้คุณไม่มีความรับผิดชอบกับบริษัทเลย
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องยุ่งวุ่นวายกับเราขนาดนี้
นะอย่าพูดถึงเรื่องท้องเลยแฟนเฟิร์นแต่งงแต่งงานฉันยังไม่มีเลยฉันก็แค่นางแบบ no name คนหนึ่ง
น่าสนใจดีเนาะเอ้ยน้าหมายถึงคิดแบบนี้แย่เนาะ
ก็แย่นะสิ น้ำ เราต้องจับกลุ่มกันไว้นะ ไม่งั้นอ่ะโดนเล่นงานยับแน่ๆ
นั่นน่ะสิ
งั้นเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
อืม ขอโทษนะไอ้
ยาย่ากลับมาขอโทษนะน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะ
นั่นลูกใครเหรอไอ้
ลูกฉันเองอะ
เธอไม่เคยบอกฉันเลยนะว่าเธอมีลูก
เนี่ยเป็นลูกสาวพี่สาวฉันที่เพิ่งเสียไปน่ะฉันเลยรับเป็นลูกบุญธรรมเอาไว้อะน้ำ
แล้วทำไมเธอไม่บอกฉันให้เร็วกว่านี้
ฉันก็บอกคุณอิมแล้วนะแต่ยังไงอะ คุณอิมก็ไล่ฉันออกอยู่ดีถึงแกบอกไปอ่ะคุณอิมก็ไม่เชื่อแกหรอกน้ำ
แล้วเธอจะเอายังไงต่อ มันต้องมีสักคนสิที่ช่วยเธอได้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าฉันตกงานไปอ่ะก็คงไม่มีเงินเลี้ยงลูกอีกสักพักสถานสงเคราะห์ก็คงมารับลูกกลับไปอ่ะ ไม่เป็นไรอะน้ำอย่างน้อยอ่ะเขาก็ไม่ไล่คนท้องออกแต่ไม่ควรมีใครต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ก็แค่ตั้งท้องแต่ไม่เป็นไรหรอกน้ำไม่ต้องคิดมากนะ มาก่อนลากันหน่อย
หยุดเลยไอ้เธอรอฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันจะจัดการเรื่องทุกอย่างเอง คุณอิมอย่าไล่ไอออกเลยนะคะ
ทำไม มีอะไร
ฉันท้องเองค่ะ
นี่คุณ ฉันไม่มีเวลามาเล่นตลกกับคุณนะ
ฉันพูดจริงค่ะ ที่ตรวจคันนั่นก็ของฉัน อย่าไล่ไอออกเลยนะคะ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าคุณนะจะเป็นคนแบบนี้ ฉันผิดหวังมากเลยนะ รู้ไหม นี่ใบลาออกเซ็นซะ
คุณบังคับฉันไม่ได้
บังคับไม่ได้ แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นใครถึงมาขัดคำสั่งฉัน
คุณอิมคะ อย่าไล่น้ำออกเลยนะคะ
แล้วเธอเป็นใครถึงกล้ามาออกคำสั่งกับฉันฮะ
ถ้าคุณอิมไล่น้ำออกก็ต้องไล่ฉันออกด้วยค่ะ
ได้คุณไอซ์ ฉันมีให้คุณหลายใบเลยล่ะ เซ็นซะสิ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ เพราะฉันเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
นี่เอกสารอะไร
ก็จดหมายลาออกไงคะ ของฉัน และนางแบบทุกคนในสังกัดนี้ค่ะ
ว่ายังไงนะ
ตามที่คุณอิมได้ยินเลยค่ะ ผู้หญิงทุกคนพร้อมใจกันลาออก พวกเราจะไม่ทน อยู่ภายใต้อำนาจการกดขี่ข่มเหงของคุณอิมอีกต่อไป
นี่พวกเธอคิดว่าพวกเธอลาออกแล้วเรื่องทุกอย่างมันจะจบง่ายๆงั้นเหรอถ้าฉันไม่ให้ออกใครก็ไม่ได้ออกทั้งนั้นแหละ
แล้วการที่คุณไล่ทุกคนออกเนี่ยมันง่ายกว่าให้ฉันลาไปคลอดลูกเหรอคะ
ก็แน่นอนอยู่แล้ว พวกนางแบบอ่ะก็มีแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละ ฉันก็แค่รับนายแบบเพิ่มเท่านั้นแหละมันก็จบแล้ว
คุณอิมครับ อ๋อคุณอิมมีตาพับอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ นี่ครับ
นี่เอกสารอะไรคุณแชมป์
เอกสารลาออกของพนักงานชายทั้งหมดครับ พวกเรารู้เรื่องทั้งหมดนี้แล้ว พวกเราอยากจะช่วยพนักงานหญิงทั้งหมด
ฉันไม่อนุมัติ
อ๋อ ขอโทษนะครับ ผมคงคิดว่านี่คงเป็นสายของคุณอิมแล้วนะครับ พวกเราได้โทรแจ้งทางสำนักงานใหญ่เรียบร้อย ท่านประธานคงอยากคุยกับคุณอิมมากกว่าครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ท่านประธานคงเอาออกแค่คนเดียว นี่ครับ
ค่ะท่านประธาน ค่ะ
ไอ้ ฉันขอโทษนะ ฉันเป็นคนบอกคุณอิมเองว่าเธอท้อง คือฉันกลัว กลัวว่าตัวเองจะเดือดร้อน เลยไม่ได้นึกถึงคนอื่นเลย ฉันคงไม่เหมาะที่จะทำงานที่นี่แล้วแหละ
ฉันก็เพิ่งมานึกได้ทีหลังนะน้ำ เมื่อตอนที่เธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะจัดการเอง เธอต้องทำเพื่อปกป้องตัวเอง แล้วก็ลูกของเธอนะน้ำ ไม่ว่าเรื่องมันจะเป็นยังไง ฉันรู้แค่ว่าเธอเหมาะสมที่จะทำงานอยู่ที่นี่ แล้วลูกของเธอจะต้องภูมิใจ ที่มีแม่ที่แข็งแกร่งแบบนี้